สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 กัน สำหรับในเรื่องการงาน ในเดือนนี้นะคะ เราอยากให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยระวังในเรื่องความเครียดนะคะ อยากให้คุณพยายามหาเวลาพักผ่อนบ้าง ลาบ้างก็ดีนะคะ อย่าแบบทุ่มเทให้กับเรื่องการงานมากจนเกินไป อย่ากดดันตัวเองจนมันเลยเถิดอะนะคะ เพราะว่าในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณจะกดดันตัวเองมากเลยนะ คุณจะรู้สึกกังวลง่าย จะรู้สึกเครียดนะคะ กับสถานการณ์ ทั้งๆที่ความจริงแล้วสถานการณ์ในการทำงานของคุณเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะ มันยังโฟลว์ได้ตามปกติ แต่ว่าด้วยความที่ nature ของคุณน่ะเป็น perfectionist นะคะ คุณเลยอยากที่จะให้สิ่งที่คุณทำอะมันออกมาดีที่สุดโดยที่ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย ซึ่งมันค่อนข้างขัดกับธรรมชาติเนาะที่ คนปกติอะไม่มีใครที่จะสามารถทำทุกอย่างออกมาได้แบบที่ไม่มีปัญหาไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ เราอยากให้คุณรีแลกซ์บ้างอะอย่าตึงกับชีวิตมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคือเราอยากให้คุณพยายามไว้ใจคนอื่นในทีมบ้างนะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุมคือการที่คุณเนี่ยมักจะเอางานมาทำคนเดียว คุณไม่มีความไว้วางใจให้กับคนในทีมของคุณ เพราะคุณคิดว่าถ้าเราให้คนอื่นทำอะแล้วเขาอะจะทำผิดพลาด เราเลยยอมที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง ซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่วิธีการทำงานที่มันเฮลตี้นะคะ อยากให้คุณลองกระจายงานให้คนอื่นทำ อยากให้คุณไว้ใจคนอื่น แล้วชีวิตของคุณมันจะง่ายขึ้นนะ คนที่กำลังหางานอยู่นะคะในช่วงนี้เนี่ย เรามองว่าตัวของคุณนะจะได้มีการสมัครงาน ได้มีการไปสัมภาษณ์งานนะคะ แต่ว่าตัวของคุณน่ะจะมีความเครียดมากๆเลย ระหว่างที่คุณกำลังรอผลว่าตกลงจะได้งานไหมนะคะ เพราะว่าตัวของคุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองจะทำได้แบบไม่ดีพอในช่วงของการสัมภาษณ์งาน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าโหสงสัยไม่ได้งานแน่ๆเลยอะ เพราะว่าเราแบบไม่ดีอย่างนั้น เราไม่ดีอย่างนี้นะคะ อยากให้คุณรีแลกซ์นะ แล้วก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานสูงนะในเดือนนี้นะคะ อยากให้คุณแบบปล่อยวางกับสถานการณ์ ให้คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ อย่าแบบเครียดไปก่อนที่เราจะแบบรับรู้ว่าผลมันจะออกมายังไงอะ สถานการณ์บางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเงินเข้ามาหลายทางเลยนะคะ แล้วก็เป็นเงินที่ตัวของคุณคาดหวังเอาไว้ว่าจะได้รับ เช่นเงินที่เราเอาไปลงทุนในตลาดหุ้น หรือว่าเอาไปลงทุนแบบในอสังหาริมทรัพย์แล้วปล่อยให้คนอื่นเช่าแบบนี้นะคะ คือมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่รู้ทำไมตัวของคุณก็ยังมีความเครียดกับค่าใช้จ่ายอยู่ดีนะคะ ต่อให้มีเงินเข้ามาคุณก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ อยากที่จะมีเงินเข้ามาอีก อยากที่จะได้ความมั่นคง อยากที่จะแบบ สามารถที่จะเกษียณได้ก่อนอายุอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนคุณพยายามที่จะกดดันตัวเองมากๆเลยว่าเราต้องประสบความสำเร็จ เราต้องแบบมีเหมือนคนอื่นเขา เราจะต้องแบบได้เกษียณอายุแบบ40นะอะไรอย่างเงี้ย คือหลายๆอย่างอะมันมากจนเกินไปนะคะเราอยากให้คุณพยายามแบบปล่อยวางบ้างอะจริงๆนะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว เรื่องงานอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน หลายๆ expectation ที่คุณมีกับตัวเองอะ บางทีมันดูแบบตึงจนเกินไปนะคะ สถานการณ์มันไม่ได้แย่เลยอะ แล้วคุณอะ เรามองว่าสถานการณ์ของคุณดีกว่าคนหลายๆคนนะคะ คุณยังมีเงินเข้ามาหลายๆทางนะ แต่ว่าบางคนอะเขาก็ไม่ได้มีโอกาสเหมือนคุณนะคะ อยากให้แบบเราลองปล่อยวางบ้างนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ strict กับตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องดึงเป้าหมายที่แบบมันตึงมากๆขนาดที่เรากำลังเป็นอยู่อะ แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้น ทั้งในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในเดือนนี้เนี่ย เรามองว่าตัวของคุณกำลังจะได้มีโอกาสที่ดีในความรักเข้ามานะ คนที่กำลังจะเข้ามานะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะมีความต่างไปจากคุณนะ เป็นเหมือนหยินกับหยางเลย ยกตัวอย่างนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบจริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆ เป็นคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็จะทำยังไงถึงจะได้เป้าหมายตรงนั้นให้มันเป็นความจริงให้ได้นะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความตึงเนาะในเรื่องของการใช้ชีวิต มีระเบียบวินัยสูงมากๆ ส่วนคนที่กำลังจะเข้ามา เขามีความฟรีมากๆเลย คนคนนี้คือเขามีอิสระนะคะ เขาไม่ได้มีกรอบในการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ แล้วเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตอะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะมีความ flexible มากๆนะคะ เรามองว่าการเข้ามาของคนคนนี้เนี่ยมันจะเข้ามาสั่นโลกของคุณเลยเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอะจะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าความจริงแล้วชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนเนี้ยมัน material มากเกินไป เรายึดติดกับสิ่งนอกกายอะมากเกินไป เราอยากได้เราอยากมี แล้วก็เรายึดติดกับความสำเร็จมากเกินไป คนคนนี้จะทำให้เราสามารถที่จะ realize ได้นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลองปล่อยวางดูบ้าง เราอยากที่จะ relax นะคะ ต่อให้จะไม่ประสบความสำเร็จ อย่างที่เราต้องการอะแต่คิดว่าชีวิตของเราน่าจะมีความสุขมากขึ้น มันจะเริ่มมีความคิดแบบเนี้ยเข้ามาในวันที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนที่เราพูดถึงเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากในเรื่องของการทำงาน ผ่านจากเรื่องผลประโยชน์นะคะ หรือว่าบางคนคือมาจากที่เรียนเดียวกันอย่างนี้ก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการที่เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยๆ build up ความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะคะ ตัวของคุณน่ะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักแบบจริงจังหรอกในตอนนี้นะ เรามองว่าคุณคิดถึงเรื่องความสำเร็จ เรื่องความมั่นคงในชีวิตก่อน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนคนนี้เข้ามาแบบจู่โจมอะ คนคนนี้คงไม่ได้มีโอกาสได้มาสานความสัมพันธ์กับคุณหรอก โชคดีที่เขามาแบบในลักษณะของการเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตร มันก็เลยทำให้มีโอกาสสูงที่คุณสองคนเนี่ยจะได้สานต่อความสัมพันธ์กันในอนาคตนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามานะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Alliance คุณกำลังจะได้เจอกับมิตรแท้นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณในอนาคตคนนี้เนี่ย เขาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ไปในทางที่มันดีขึ้น คนคนนี้ไม่ได้มีในเรื่องของความอิจฉา ไม่ได้มีในเรื่องของความริษยาในชีวิตของคุณเลยนะ เขาจะเข้ามาแบบจริงใจกับคุณมากๆ คำพูดที่เขาจะพูดกับคุณมันมาจากใจจริงๆ อยากให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เข้ามาเพราะเรื่องผลประโยชน์คนคนนี้ Calling in your soulmate นะคะ คำขอนะที่คุณเคยได้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในเรื่องความรักตอนนี้กำลังจะเป็นจริงนะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับคนที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะเป็นความรักที่ดีให้กับคุณ Codependency ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้ปลดปล่อยตัวเองนะ ได้มีการเรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น อะไรที่มันเคยตึงอ่ะ คุณก็จะเริ่มมีการปล่อยนะคะ ให้มันมีความ flexible มากขึ้น Soulmate นะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็น Soulmate ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีความสุขกว่าที่เคยเป็นนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่เป็นโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีความตึงเครียดสูงมากๆเลยนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณและคนคุยมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยต่างกัน ฝั่งตัวคนคุยของคุณ เขารู้สึกว่า ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังไม่อยากรีบเร่งในการที่จะขยับความสัมพันธ์กัน แต่ว่าฝั่งคุณน่ะ ตัวของคุณเป็นคนที่ซีเรียสมากๆ คุณรู้สึกว่า คุณน่ะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีสถานะได้แล้ว เพราะว่าคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้กับตัวเองว่าอายุเท่านี้นะจะต้องแต่งงาน อายุเท่านี้ควรที่จะมีลูก คือทุกๆอย่างอ่ะคุณ plan เอาไว้หมดแล้ว คุณค่อนข้าง fix เอาไว้อะว่าคุณต้องการที่จะให้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเวลาอายุเท่าไหน แล้วพอตัวคนคุยของคุณเขาแบบดู ล่องลอยนะคะ ดูแบบยังไม่ได้จริงจังอะไรกับความสัมพันธ์น่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจมากๆ คุณรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อย happy อะนะคะ แล้วพอคุณไม่ happy คุณก็เริ่มที่จะมีการพูดหรือว่าเริ่มที่จะมีการแสดงออกให้คนคุยของคุณได้รับรู้ว่าคุณน่ะไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำนะ ไม่พอใจกับการตัดสินใจของเขา ซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยมันกลายไปเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วก็ ความกดดันนะคะ ตัวคนคุยของคุณเขาสามารถสัมผัสได้ว่าคุณพยายามกดดันให้เขาเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยโอเคนะคะ เขาอยากให้คุณพยายามเข้าใจเขาให้มากกว่านี้ อยากให้คุณเนี่ย ปล่อยวางอะเขาอยากให้คุณปล่อยวาง เขาไม่อยากให้คุณมีความคาดหวังในความสัมพันธ์มากจนเกินไป เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันเริ่มที่จะมีความ toxic เขาเริ่มที่จะไม่มีความสุขกับการคุยกับคุณ มันเป็นใน way นั้นเนาะ เรามองว่าคุณน่ะควรที่จะ ปล่อยวางนะคะ ควรที่จะแบบ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อยๆคุยกันดีกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนในการรีบเร่งเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะในวันนี้อ่ะคุณยังไม่ได้รู้จักตัวคนคุยของคุณดีมากพอ ถ้าคุณรีบเร่งเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเสียใจในอนาคตอะที่คุณเลือกที่จะรีบเร่งความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ ตัวคนคุยของคุณนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมถุน ตุล หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนิดนึงนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Journey ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะมันยังมีระยะทางอีกนานมากๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ อยากให้คุณเนี่ยค่อยๆใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้ดีทุกๆมุมอ่ะก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราเนี่ยควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ดีไหม It is safe for you to love นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถที่จะ เปิดใจได้แบบเต็ม 100% น่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวว่ามันจะทำให้คุณผิดหวังนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คือคุณก็ต้องพยายามให้ เวลาในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย อย่าเพิ่งรีบเร่งจนเกินไป Heart to heart conversations นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะในความสัมพันธ์ตอนนี้นะ เรามองว่าคุณกับตัวคนคุยควรที่จะมีการคุยกันแบบเปิดใจว่าเราอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันพัฒนาต่อไปในทิศทางไหนนะคะ มันควรที่จะเป็นการตัดสินใจร่วมระหว่างคุณสองคน ไม่ใช่การตัดสินใจที่มาจากความต้องการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่ฝ่ายเดียวนะ Make the effort นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มัน work คุณก็ต้องใส่ความพยายาม จะต้องพยายามมากๆในการที่จะประคับประคองอ่ะ ถ้าสมมติคุณแบบเอาแต่ใจอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปตามความต้องการของคุณแค่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์ตรงนี้ไปไม่รอดแน่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยนะสำหรับตัวคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยพยายามมากๆเลยในการที่จะดูแล ในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับคนรัก แต่คนรักของคุณน่ะเขายัง ไม่เป็นผู้ใหญ่มากพอในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขายังไม่ค่อย คิดในเรื่องของอนาคตอะตัวคนรักของคุณเขายังใช้ชีวิตแบบ day by day นะคะ คือใช้ชีวิตไปแบบแต่ละวันโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไร ซึ่งคุณมองว่าตรงเนี้ยมันไม่โอเคแล้วล่ะ ถ้าสมมติคนเราคบกันในสถานะคนรักอะอย่างน้อยที่สุดคือเราก็ต้องรู้ละว่าอนาคตของเราอะมันควรที่จะไปในทิศทางไหน เราจะแต่งงานกันไหม หรือว่าเราจะคบกันแบบเลื่อนลอยแบบนี้ต่อไป คือตอนนี้คือเราสมควรที่จะรู้ได้แล้วอะว่าความสัมพันธ์มันกำลังจะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะคะ พอสถานการณ์ระหว่างคุณกับคนรักมันลงเอยด้วยการที่คนรักอะยังทำตัวเป็นเหมือนเด็กอย่างนี้อยู่อะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเครียดมากๆ คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณติดอยู่ในทางตันน่ะคุณหาทางออกไม่เจอ ถามว่าคุณคิดอยากที่จะหยุดความสัมพันธ์ตรงนี้ไหม ก็บอกว่าไม่นะ คือคุณก็ไม่เคยที่จะคิดว่าอยากที่จะหยุดความสัมพันธ์ตรงนี้ ยังอยากที่จะไปต่ออยู่ ถึงแม้ว่าไม่รู้หรอกว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่คุณยังมีความรัก ยังมี passion ให้กับตัวคนรักอยู่อะ มันก็เลยทำให้คุณยังมีความหวังว่าในอนาคต สิ่งหลายๆอย่างอะมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวคนรักของคุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้เลื่อนลอยไปแบบ 100% ขนาดนั้นนะ คือเรามองว่าคนคนนี้ถามว่าเขา มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวไหม เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว เพียงแต่ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นสายที่แบบแพลนอนาคตสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะเห็นอนาคตในความสัมพันธ์อะเรามองว่าคุณต้องเป็นฝ่ายที่แบบนำนะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายที่แบบพยายามเริ่มพูดถึงเรื่องอนาคต ต้องพยายามพุชเขาอะแล้วคนคนนี้เขาถึงจะ เริ่มที่จะใส่ใจในเรื่องอนาคตมากขึ้น คืออย่าเพิ่งหมดความพยายาม อย่าเพิ่งหมดหวังกับเขานะคะ ถ้าคุณทำงานหนักในความสัมพันธ์ตรงนี้ เรามองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อในอนาคตได้แบบที่ smooth อะเพราะว่าคนรักของคุณเขาพร้อมที่จะทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้เขาทำ เขาเป็นสายตามอะคนคนนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยบอกเขาว่าคุณต้องการอะไร อยากให้เขาทำอะไร คนคนนี้พร้อมที่จะทำตามความต้องการของคุณอะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคนะ เพียงแต่ว่า dynamic ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เป็น dynamic ที่คุณต้องการสักเท่าไหร่อะนะคะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะได้ใครสักคนมาเป็นผู้นำให้กับคุณ เป็นคนที่เป็น leader นะให้กับความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ได้แบบนั้นเนาะ เพราะว่าในตอนนี้คุณต้องเป็น leader ต้องเป็นแบบคนที่นำความสัมพันธ์ คนที่คิดว่าจะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อในทิศทางไหน แต่ถามว่าคนรักของคุณเนี่ย เขารักคุณไหม เขารักคุณนะ คนคนนี้รักคุณมากๆเลย ดูสิ เป็นไพ่ The Lovers ขึ้นมา เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความเป็นผู้นำในตัวขนาดนั้นนะคะ คนรักของคุณนะ เขาคนนี้สามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Communication การสื่อสารระหว่างคุณกับคนรักสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการให้คนรักทำอะไรให้กับคุณน่ะ คุณต้องพูดกับเขาตรงๆนะ คุณอย่าคิดว่าเขาอ่ะจะทำทุกอย่างได้โดยที่คุณไม่ต้องบอก เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะอ่านความคิดของคุณได้อะว่าคุณต้องการหรือว่าไม่ต้องการอะไรนะคะ การที่คุณสื่อสารแบบตรงไปตรงมา มันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการง่ายที่สุดเลย Let go of control issues นะคะ เราอยากให้คุณเนี่ยพยายามปล่อยวางความคาดหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อย่าให้เราคาดหวังมากจนเกินไปจนกลายไปเป็นความกดดันของคนรักอะเรามองว่า dynamic ในความสัมพันธ์นะคะ มันควรที่จะเป็น dynamic ที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึก happy ด้วยกันทั้งคู่อะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึก happy ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าแบบกดดันอยู่ตลอดเวลา Passion แล้วก็ New Love นะคะ การที่คุณเนี่ยจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจ ความสัมพันธ์ที่ถูกใจแบบเต็ม 100% คุณกับคนรักจำเป็นที่จะต้องมีความรักมากพอที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับสองฝ่ายนะ ต้องมี passion อะถ้าสมมติว่ามันไม่มี passion มันไม่มีความรัก การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการฝืนใจ แต่ถ้ามันมีความรักอะต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหน คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์นะ ในวันนี้เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันยังมีความรักมันยังมี passion อยู่ มันก็เลยทำให้ถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะให้คนรักทำอะไรอะคนคนนี้เขาก็พร้อมที่จะทำเพื่อคุณนะคะ เพราะเขายังมีความรักให้กับคุณ อยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นให้กับคุณ ถึงแม้ว่าตัวของเขาเองอาจจะต้องการแบบ direction นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนื้อแท้แล้ว เขาแบบต้องการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันนะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ